อันว่าพระกุมารพระนามว่าพันธุละนั้นทรงสดับแล้วซึ่งเสียงว่ากริกดังนี้ ของเสียนเป็นวิการแห่งเหล็กในมัดอันเป็นที่สุดลงตรัสถามแล้วว่าอันว่าเสียงนั่นอะไรดังนี้ ทรงสดับแล้วซึ่งความที่แห่งเสียนเป็นวิการแห่งเหล็กทั้งหลาย เป็นเสียนตระกูลแห่งเจ้ามาละทั้งหลายทรงตั้งไว้แล้วในมัดทั้งปวงทั้งหลายทรงทิ้งแล้วซึ่งดาบ การแสงอยู่ตรัสแล้วว่าในญาติและสหายผู้มีใจดีทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ของเรานะ อันว่าบุคคลแม้คนหนึ่งเป็นผู้เป็นไปก็ด้วยความรักเป็น ไม่บอกแล้วซึ่งเหตุนี้แก่เราก็ทว่าอันว่าเราพึงรู้ไซ อันว่าเราพึงตัดยังเสียงของเสียนเป็นวิการแห่งเหล็กไม่ให้ตั้งขึ้นอยู่เที่ยวดังนี้กราบทูลแล้วแก่พระมารดาและพระบิดาทั้งหลายว่า อันว่าหม่อมฉันยังเจ้ามาแล้วทั้งหลายเหล่านี้แม้ทั้งปวงให้ที่วงอังคตแล้วยังบุคคลยังให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาดังนี้ ผู้อันพระมารดาและพระบิดาทั้งหลายทรงห้ามแล้วโดยประการต่างๆว่าแน่พ่อ อันว่าความเป็นแห่งพระราชานี้ชื่อว่าเป็น ความเป็นแห่งพระราชาตามประเพณีย่อมเป็น อันว่าความเป็นแห่งพระราชานี้อันเจ้าไม่พึงได้เพื่ออันกระทำอย่างนี้ดังนี้เป็นต้น ทูลถามแล้วทูลแล้วว่าถ้าอย่างนั้น อันว่าหม่อมฉันจากไปสู่สำนักของพระสหายของหม่อมฉันดังนี้ได้เสด็จไปแล้วสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถี อันว่าพระราชาพระนามว่าปเสนทิทรงสดับแล้วซึ่งการเสด็จมาแห่งเจ้าพันธุละนั้นทรงต้อนรับแล้ว ทรงยังเจ้าพันธุละให้เสด็จเข้าไปแล้วสู่พระนครด้วยสักการะอันใหญ่ทรงตั้งไว้แล้วในตำแหน่งแห่งเสนาบดี อันว่าเจ้าพันธุละนั้นทรงยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งพระมารดาและพระบิดาทั้งหลายทรงสำเร็จแล้วซึ่งการประทับอยู่ ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีนั้นนั่นเทียว ครั้งนั้นในวันหนึ่งอันว่าพระราชาประทับยืนแล้วในเบื้องบนแห่งปราสาททรงแลดูอยู่ซึ่งระหว่างแห่งถนน ทรงเห็นแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายมีพันไม่ใช่หนึ่งผู้ไปอยู่เพื่อประโยชน์แก่กิจด้วยพัด ในเรือนของชนทั้งหลายเหล่านั้นคือของเศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะ ของเศรษฐีชื่อว่าจุลอนาถบิณฑิกะของนางวิสาขาของนางสุปวาสา ตรัสถามแล้วว่าอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายย่อมไปในที่ไหนดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ อันว่าพานแห่งภิกษุทั้งหลายสองย่อมไปทุกๆวันเพื่อประโยชน์แก่ภัตทั้งหลาย มีนิตยภัตและสลากภัตและกิลานภัตเป็นต้นในเรือนของเศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะ อันว่าภิกษุทั้งหลายมี105เป็นประมาณย่อมไปสู่เรือนของเศรษฐีชื่อว่าจุลอนาถบิณฑิกะเนืองนิด อันว่าอย่างนั้นคือว่าอันว่าภิกษุทั้งหลายมี105เป็นประมาณ ยอมไปสู่เรือนของนางวิสาขาเนืองนิดอันว่าอย่างนั้นคือว่าอันว่าภิกษุทั้งหลายมี105เป็นประมาณย่อมไปสู่เรือนของนางสุปวาสาเนืองนิดดังนี้ อันราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลแล้ว เป็นผู้ทรงใคร่เพื่ออันบำรุงซึ่งมวลภิกษุแม้เองเป็นเสด็จไปแล้วสู่วิหารทรงนิมนต์แล้วซึ่งพระศาสดากับด้วยพันแห่งภิกษุทรงถวายแล้วซึ่งทานด้วยพระหัตถ์อันเป็นของพระองค์ตลอดวันเจ็ด